เคนจิครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์นี้ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสใหม่สำหรับเคนด้วยที่ได้เข้ามาทำความรู้จักโลกของอ่าซีรีส์วาย ซึ่งปกติเราก็จะเป็นนักแสดงอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยได้เห็นประสบการณ์ที่มันแบบน่าตื่นเต้น แล้วก็ชวนให้เรารู้สึกว่าเออมันมีพลังงานมากขนาดนี้ รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกโชคดีมากที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ และพี่ยืนยันครับว่าพลังที่น้องกำลังพูดถึงมันมากกว่านี้อีกเยอะครับ
ขอบคุณครับ
ลองดูครับ ครับ
คงไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณแหละครับ คือก่อนอื่นอยากขอบคุณพี่เมย์แล้วก็ ทุกคนที่ทำให้เรามายืนตรงนี้เนาะทั้งทีมงานด้วยครับ ทีมงานทุกคนทำงานหนักมาก เราก็เห็นทั้งพี่เมย์พี่วิ แล้วก็ backstage ทั้งทุกคนครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทุกๆคนตอนนี้ครับ รู้สึกว่าโบ๊ทจะจำภาพที่โบ๊ทเนี่ยโบ๊ทเห็นอยู่ทุกคนอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาพที่มีความหมายกับโบ๊ทมากๆโบ๊ทไม่รู้ว่าจะมีโอกาสสักกี่ครั้งจะได้เห็นภาพแบบนี้ณที่ตรงนี้ครับ ขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ต่อเลยครับน้องๆ ดูมอนิเตอร์ด้วยครับ
เอ่อ ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าว่าผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่เมย์ที่อนุญาตให้ผมได้เล่นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะมีคนคอย support แล้วก็ให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ก้าวหน้าต่อเลยครับ